และวันนี้ฉันยังสู้ ดิ้นรนอยู่ในสังคม เพื่อให้พ่อได้ชื่นชม กับความตั้งใจของลูก ด้วยความรักและพันผูก ที่ลูกทุกคนภูมิใจ หากใครถามว่าลูกใคร ตอบด้วยความมั่นใจฉันลูกของพ่อ หากใครถามว่าลูกใคร ตอบด้วยความมั่นใจฉันลูกของพ่อ
ให้เราที่จะตบมือให้กับน้องๆเด็กเรามีดังๆค่ะ นี่เป็นความน่ารักของเด็กๆเนาะเป็นอนาคตของคริสตจักรของเราเนาะเมนค่ะลำดับต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นจะเกี่ยวกิจกรรมวันพ่อในลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้เทศนา